สวัสดีครับท่านผู้ชมทางร้อยแปด-พันเก้า Channel นะครับ วันนี้มีรองเท้ามาแนะนำนะครับ เป็นรองเท้าเดินป่าของ salomon นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด detail กันเลยครับ ตัว upper นะครับ จะเป็นหนังกลับนะครับ จะเป็นหนังกลับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ มีตัวรัดตรงส้นเท้าของเราด้วยนะครับ เนี่ยฮะ สัญลักษณ์ salomon ด้านในก็ไม่มีตำหนินะครับ เป็น soft ด้านในเดิมนะครับ ของ salomon เลยนะครับ พื้นเป็นพื้น Trail นะครับ เนี่ยฮะ พื้น Trail ของ salomon นะฮะ เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ สภาพสวยจริงครับ รองเท้าแตะเดินป่านะครับของ salomon นะฮะ มีตัวกิ๊บล็อกด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ นะฮะ พื้น Trail ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากแนะนำก็คือสามารถพับส้นเป็นรองเท้าเดินแบบนี้ได้นะครับ ข้อดีของรองเท้าแตะ salomon รุ่นนี้นะครับ สวยแนะนำเลยครับตัวนี้